สบายดีพี่น้องเบิดกูกูเบิดกูคนมาพบกับบ่าวอุ้ย Channel เปิดภาพมาก็เห็น แฝดกินขนมพี่น้อง
ฝาแฝดเหรอ
ฝาแฝดกินขนม เพิ่นมักแต่พี่น้องนี่ ยัดใส่ปากยัดเขายัดเอายัดเอา กินเอากินเอาอย่างไรพี่น้อง เฮือนก็สิหกนี่เด้อพี่น้อง ก็มันมี เด็กน้อยอยู่นำพี่น้อง ครับยังบ่ได้กวาดยังบ่อันนั้นยังบ่ได้มีหยังพี่น้อง ตู้ดอกตู้เย็นก็บ่มีพี่น้องกินดอกกินน้ำเย็น ตู้ใส่เสื้อผ้าก็ยังบ่ได้มีนะ เฮือนหลอนๆพี่น้อง
มีแต่ลูกสาวสองคนนี่แหละ นั่งกินขนมอยู่
นม อาทิตย์หนึ่งสอง อาทิตย์หนึ่งได้ไปชื่อ สองเถื่อไปชื่อเธอนะ กินนมเก่งพี่น้อง
อาทิตย์หนึ่งช่องเถื่อไปชื่อก็ว่า
แม่อาทิตย์หนึ่งสองเถื่อไปชื่ออะไรพี่น้อง
เปลืองแต่นม
เปลืองเลยพี่น้องเอ้ย กล่องหนึ่งประมาณ150,000อะไรพี่น้อง5,000 กีบ เป็นเงิน ไทยประมาณ400 กว่าบาทพี่น้อง
น้ำมาเลย
นี่เด้แม่เพิ่นก็ได้พี่น้อง ผู้หนึ่งชื่อแพทย์ชาวแพทย์ผู้หนึ่งผู้หนึ่งชาวน้ำเด้อพี่น้อง
บอกตีลูกสาวข่อยเองนี่แหละ
ลูกสาวข้อยเองเลยพี่น้อง
ฝาแฝด
พาแพทย์ คอยก็จ้างเป็น ได้ลูกแฝดพี่น้องเอ้ย ครบปีหนึ่งเลยพี่น้องได้ปีหนึ่งแล้วครบปีพอดี ปีนี้แหละพี่น้องครบปีสงกรานต์เลย
วันที่ 11นี่ก็ครบปี
แม่นวันที่11ครบปีพี่น้อง
ในขวบหนึ่งปีหนึ่ง
คือแม่เพิ่นเว้านั่นแหละ กินเป็นแล้วพี่น้องเลย หากะคาน
ให้กินหลาย
เอาละพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้าเด้อมักกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดี